วัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆนะครับสวัสดีกลางวันนี้นะพี่นะฮะบ่ายนี้นะครับเรามีวัตถุมงคลนะครับเนี่ยชุดนี้เข้ามาอีกชุดหนึ่งครับนะเป็นพระอ่าเป็นพระอ่าเจ้าสัวนะครับนะเจ้าสัวเหนือดวงนะครับนะแปดสิบแปดเกจิคณาจารย์นะครับนะที่หลวงปู่ได้เมตตานะครับเขียนยันด้านหลังนะให้พี่นี่ นะครับหลวงปู่ได้เมตตาเขียนยันให้นะครับด้านหลังนี้ครับนะครับเป็นพิธีพุทธาภิเษกนะครับสองประเทศนะครับนี่ นะครับปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนมครับพี่นะครับปลุกเสกที่วัดพระธาตุพนมนะครับพี่ดูยันด้านหลังนะครับนะหลวงปู่เมตตาที่เขียนให้นะครับนะรุ่นนี้นะครับเป็นพิธีใหญ่นะครับนะเสกวันที่แปดเดือนแปดนะครับแล้วก็นิมนต์นะฮะพระเกจิอาจารย์ชื่อดังนะครับแปดแปดเกจิอาจารย์นะฮะชั้นนำนะครับอย่างเช่นนะครับพระครูสุยันนะครับพระอาจารย์ต้อมนะครับพระอาจารย์อดิเรกนะครับผมพี่แจ้นะครับแล้วก็หลวงปู่ หลายๆท่านนะครับที่มีชื่อเสียงนะครับนะในเรื่องนี้นะครับนะแล้วบอกเลยครับนะประธานพิธีก็เป็นใครไม่ได้นะครับนะเป็นหลวงปู่เรานี่เองนะครับนะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับเป็นได้เมตตาเขียนยันด้านหลังให้ด้วยนะครับแล้วก็เป็นชื่อรุ่นของหลวงปู่ด้วยครับนะเป็นเจ้าสัวนะครับนะเหนือดวงครับ เดี๋ยวเรามาดูรายการที่หนึ่งกันเลยครับพี่ชายนะครับวันนี้เข้ามาบานนี้นะครับนะชอบถูกใจกันเนี่ยสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับนะโลหะค่อนข้างแรงมากพี่นะครับแล้วก็พระผงนะครับจะอยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามองค์ หนึ่งพัน บาทพี่ลองเลือกชมดูครับรายการที่หนึ่งครับมาเป็นเนื้อทองฝาบาทครับรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับรายการนี้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะครับมีหนึ่งองค์พี่เลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าแปดสองครับเลขโค้ดเบอร์หนึ่งห้าแปดสองครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมพี่ชายราคานี้เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมนะครับนี่ นี่ฮะ เจ็ดร้อยบาทราคาเดิมนะครับนั้นเนื้อทองฝาบาทนะครับ ต่อมารายการที่สองครับรายการที่สองเป็นเนื้อผงใบลานนะครับนะฮะรายการที่สองเป็นเนื้อผงใบลานพี่เดี๋ยวมาดูเลข code number กันครับเลข code number นะครับ สามสามศูนย์สามพี่ชายนะครับรายการนี้เลข code number สามสามศูนย์สามนะครับรายการนี้เนื้อผงใบลานนะครับนี่ นี่ครับทางทางทีมสร้างพี่นี่ฮะทางทีมสร้างนะครับนะบางองค์นี่ครับเขาจะใส่เหล็กมาเลยนะพี่นะฮะบางองค์จะใส่เหล็กมาเลยนี่อย่างนี้ เพราะป้องกันนะครับเพราะรุ่นนี้นะฮะถามว่าทำไมโลหะแพงอ่าเพราะเพราะว่ารุ่นนี้โลหะเขาไม่ได้สร้างเป็นหลักนะครับจะเป็นการเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องนี่ครับนะเป็นการเซอร์ไพรส์ให้พี่น้องครับนะเหรียญโลหะนี่พี่เขาจะใส่เหล็กถ่วงไว้เลยนะครับนะจะใส่เหล็กถ่วงไว้เลยนะครับนี่ บางกล่องจะมีเหล็กพี่นะครับเพื่อป้องกันการโกงนะครับนะฮะการโกงของนะฮะคนที่อ่าเขาเอามาเยอะๆพี่นะครับแล้วก็แกะขายเฉพาะโลหะพี่นี่นะครับ นี่ครับรุ่นนี้เลยราคาโลหะแรงมากนะครับแรงมากนี่ครับ นี่ครับองค์องค์ที่สองนะครับเลขโค้ดเบอร์สามสามศูนย์สามนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับเป็นเนื้อคำข้าวนะสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะครับเป็นเนื้อคำข้าวนะครับนี่ พี่ดูมวลสารนะครับนี่ มวลสารแน่นๆอย่างนี้พี่จ๋านี่ครับสวยๆนะครับนี่ฮะสวยพี่นี่ นี่ฮะ สวยๆอย่างนี้นะครับนะนี่ฮะวันนี้องค์ที่สามนะครับมาดูเลข code number กันก่อนพี่นะครับเลข code number พี่หกสี่สี่สองนะครับรายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สาม ต่อมารายการที่สี่ครับเป็นเนื้อจินดามณีนะครับมาดูเลขโค้ดกันครับนะเลขโค้ดเบอร์สี่แปดเจ็ดเจ็ดนะครับนะรายการที่สี่เลขโค้ดเบอร์สี่แปดเจ็ดเจ็ดนะครับเนื้อจินดามณีนะครับ ต่อมารายการที่ห้าครับพี่ชายรายการที่ห้าพี่นะฮะดูมวลสารพี่นี่นะมวลสารแน่นๆอย่างนี้นะครับรายการที่ห้าพี่ด้านหลังดูพี่ด้านหลังคมชัดเนี่ยนี่ นี่ครับมวลสารเต็มกิ่มฮะ นี่ครับรายการที่ห้าพี่มาดูเลขโค้ดกันเบอร์เพื่อ นะฮะเลขโค้ดเบอร์ครับ เลขโค้ดเบอร์สี่แปดเก้าเก้าครับนะฮะเลขโค้ดเบอร์สี่แปดเก้าเก้าพี่รายการที่ห้านี่ครับนะฮะ ต่อมาเป็นรายการที่หกครับรายการที่หกนะครับพี่ชายจริงครับ มาดูเลขโค้ดเบอร์ครับรายการที่หกเลขโค้ดเบอร์ห้าแปดเจ็ดเจ็ดนะครับนี่ นะครับสวยๆอย่างนี้พี่ นี่ฮะ เลขโค้ดเบอร์ห้าแปดเจ็ดเจ็ดนะครับ ด้านหลังพี่โอ้โห ด้านหลังพี่มวลสารแน่นๆเลยครับนะฮะมวลสารแน่นๆพี่ นี่ครับนี่ฮะองค์นี้นะครับนะ สามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับพระผงพี่สามร้อยห้าสิบบาททุกองค์นะครับมาดูเป็นเนื้อนี้มากพี่เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับอันนี้โอ้โหพี่ นะครับ เลขค้นเบอร์สี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับเลขค้นเบอร์สี่ห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ นี่ฮะเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับนี่ องค์ที่เจ็ดนะครับ ต่อมาองค์ที่แปดครับนะฮะองค์ที่แปดนะครับเป็นเนื้อจินดามณีครับเลข code number พี่หกเก้า หกเก้าอะไรพี่นึงนะ หกเก้าเลยนะ หกเก้าสามเหรอพี่ หกอ๋อหกเก้าสองโอเคครับ เนี่ยเนื้อจินดามณีพี่รายการที่แปดนะครับ นี่ฮะต่อมารายการที่เก้าครับนะฮะเป็นเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ เลข code number สองเก้าสี่เก้าพี่เนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ นี่ฮะ สวยงามพี่สวยงาม นะฮะ ต่อมารายการที่สิบครับพี่ชายรายการที่สิบเป็นเนื้อคำข้าวนะครับนะฮะรายการที่สิบเป็นเนื้อคำข้าวครับ นี่ด้านหลังสวยๆพี่นี่ ด้านหลังสวยๆเนี่ยเนื้อคำข้าวนะพี่ นี่ฮะ เลข code number พี่ห้าเก้าศูนย์เก้าห้า เนี่ยห้าเก้าศูนย์ห้านะครับรายการที่ห้า ต่อมารายการที่หกครับนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับ รายการที่หกเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเลข code number สามศูนย์เก้าหกครับ เลข code number สามศูนย์เก้าหกนะฮะเนื้อผงใบลานนะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับต่อมารายการที่สิบสองครับนี่ รายการที่สิบสองเลข code number สามสองห้าสี่พี่เลข code number สามสองห้าสี่พี่รายการที่สิบสองนะครับ ต่อมารายการที่สิบสามครับเป็นเนื้อคำข้าวพี่เนี่ยโหพี่ดูมวลสาร โอ้โห องค์นี้คนมวลสารเต็มกราฟพี่นะครับมวลสารเต็มกราฟพี่นะฮะรายการที่สิบสามเลข code number ห้าเจ็ดหนึ่งสองครับ เลข code number ห้าเจ็ดหนึ่งสองครับต่อมารายการที่สิบสี่ครับ โอ้รายการที่สิบสี่นะครับ รายการที่สิบสี่เลข code number พี่ห้าเก้าหนึ่งเก้านะครับห้าเก้าหนึ่งเก้านะครับในรายการที่สิบสี่นะครับ ต่อไปรายการที่สิบห้าครับ รายการที่สิบห้าพี่ เลข code number นะครับ สามหนึ่งศูนย์ห้าครับเอ้ยสามหนึ่งศูนย์สี่พี่นี่ รายการที่สิบห้านะครับ มาดูกันต่อพิชารายการที่สิบหกนะครับเป็นเนื้อผงใบลานนะครับเดี๋ยวมาดูเลข code number กันดีกว่าครับเลข code number ห้าเก้าศูนย์ห้าครับห้าเก้าศูนย์ห้าพี่ด้านหลังที่สวยอย่างนี้เลยครับนี่ รายการนี้สามร้อยห้าสิบบาทนะครับต่อมาครับรายการที่สิบ เจ็ดนะครับรายการที่สิบเจ็ดเนื้อผงแร่กายสิทธิ์นะครับเดี๋ยวมาดูเลข code number ครับเลข code number สองแปดเจ็ดศูนย์นะครับเนื้อแร่กายสิทธิ์เนี่ยนี่ สวยๆครับนะฮะเนื้อแร่กายสิทธิ์นะครับ อ่านี่โหพี่ด้านหลังด้านหลังมวลสารแน่นๆนะครับนี่ สวยเลยนะครับต่อมาเป็นรายการที่สิบแปดนะครับรายการที่สิบแปดนะครับนี่ นะฮะรายการที่แปดนะครับเป็นเนื้อผงจินดามณีครับ นี่ฮะ เลข code number ครับหกแปดเก้านะครับ ต่อมาเป็นรายการที่สิบเก้าครับ เป็นเนื้อผงนะครับนะไอ้คำข้าวสามร้อยห้าสิบเกจิคณาจารย์นะครับ เลข code number นะครับ สามสองสามสามพี่ต่อไปรายการที่ยี่สิบนะครับองค์ท้ายวิ่งจะเร็วนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมรีบไปเอาพระด้วยครับนะ ต้องขับไปเอาพระนะครับ ต่อมารายการนี้นะครับนะวันนี้พระมาบ่ายครับกรมกรมหลวงชุมพรมาบ่ายครบเลยครับพรุ่งนี้จะจัดส่งพร้อมกันทุกท่านทุกบ้านพรุ่งนี้ครับจบพรุ่งนี้เลยนะครับนี่ฮะต่อไปเลขโค้ดเบอร์ห้าเก้าแปดห้าครับนี่รายการที่ยี่สิบนะครับเนื้อผงใบลานนะครับ สำหรับวันนี้ครับแล้วมีแบ่งปันยี่สิบรายการนะครับนะฝากขอบคุณทุกท่านติดตามด้วยพี่ขอบคุณมากครับ